เดี๋ยวเรารถเล่นไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันนอนลูก
ได้แค่มองไอ้ล่างว่า แต่มันขึ้นดับไม่ได้
วัดในได้500 เมตรนู้
มึงต้องเตือนบ้าว่าจนไอ้ที่ ลืมฝัน
เออดีว่าเจ้าต่างมวย
นี่ อาจ้าเลยนี่ อาจ้าที่ป่าบาดว่าอาจ้านี่ เจอที่ฟันว่า เขาจับไม่เป็นเดียว
โอ้
ร่างมึงเจ้าก็ฝึกปลาเลี้ยงนี่
ทำกันเปิดเลยนะ เห็นไหมหน้าคุณปูหน้าคุณปู
ไหนว่าอะไรนะลูกนั้นว่าขึ้น ผู้ช่วยว่าไหนว่าอะไรที่
วันนี้แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใต้ลมมั้งไหมน้อง ใช่ไหม ใต้ลมมั้งไหม
มันไม่เล่าลงมาข้างหลังข้างใต้เนี่ยเอ็นมัง เอ็นมันหยอดไฟอ่ะ บอลงมาแล้ว
มันวุ่นดีที่นะ
ตรงกลาง ตรงนั้น
จะลงว่างว่างกันอย่างนี้ไม่ช่วยพอ มันจะวิ่งไปอะไรมันถึงแบบเปรียบเทียบรับไปโตโตไป
ประมาท นะครับอย่าง ในพื้นที่ของจังหวัดตรัง ไฟตอนนี้ก็เกิด 19 ครั้ง 862 ไร่ครับ
เนี่ยหมดเลยนะ
ดินเขาก็เหมือนกันเขา ดินเขาทำเหล็กขึ้น ซากว่าไฟมันลงมา
ค่ะ ยับเลย
ต่อจังนี่
ต่อจัง การ์ตูน
ครับรอยต่อเลย
ตั้งขึ้นเลยไม่ใช่ขึ้นไปรับ
กันเลยจัด
ไม่มีครับทีนี้ไม่มี
ฟังเลยดังเลยนู้น
ที่นู่นก็น่าควัน ลามไปเลยครับ ไปกับลามไปเลย